สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกับช่องน้องรถเมย์สายจวดนะคะ มื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านคุณนาย เฮากำลังสิ
กระจกว่าถ้าได้ใส่กัน
บุย โอ้ยคิวรถไม่ทันเศร้าอยู่ ตอนนี้เฮากำลังสิไปกินข้าว คุณนายหิวข้าวแห้ง
ฮ้อน
ใจสิขาดใจสิหลุดสิขาดหิวข้าวแบบย่างหนัก
ว่าถ้าได้กิน
ไม่ได้กินของแต่มื้อเช้าว่าสิมากินแต่บักฮุ่งเลยอยากกินแต่บักฮุ่งตาลำฮุ่งกินเนี่ยพันเพิ่นก็ได้ว่าขี้คร้านตำก็ได้ไปกินลำ
แขกมีแขกมากมื้อนี้
มันมีแขกมามันเป็นคนไทยเลยพี่น้องแขก
อันเสียนขยายธุรกิจ SME แขกมาจากไสวะเนี่ย
แขกมาจากไส
แขกมาจากธนาคาร
แขกมาจากธนาคารเพื่อสิขยายธุรกิจ กูทุกอย่างบ่กูแต่ระเบิด
แม่นค่ะ
ระเบิดคันมันอยู่เฮียนอีหลีก็สิได้กู
ขันเฮาเฮ็ด ขันเฮาขาเงินพันเฮาก็สิอยู่เงินพันเนาะเอาตรงๆซะไป
เออเฮาก็ต้องเพื่อธุรกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเก่านั่นล่ะ
เฮาก็ เออมันต้องไปหนาไหม
ว่าสิไปชั่งน้ำหนักบ่อยู่คือจะน้ำหนักสิลดนี่ล่ะ จักโลจักขีด3ขีดนี่ มื้อนี้ว่าสิมาหาปามนาดปามนาดก็บ่อยู่ยาก็บ่อยู่บ่มีไผอยู่เลยผู้ใหญ่บ้านก็บ่อยู่ไปเบิ่งคุณปู่เบิดไปขอนแก่นเบิด
เขาจะไปขอนแก่น
มาบ่ทันค่ะว่าสิไปเบิ่งก็บ่ได้ไป ก็เลยสิไปกินข้าวกับคุณนายนี่ล่ะพี่น้อง ร้านเก่าร้านเดิม ถึงแล้วจ้า ปิดรถก่อน
ขึ้นหน่อยแล้ว
ถึงแล้ว เอาใช้ก็ได้
เอาโล่งๆไหมนี่ละนี่ละ
เอานี่ก็ได้
อันนั้นมันต่ำ อันนั้นมันต่ำ โอ้ยนี่แล้วไม่ใหญ่แม่เราบ่มักแม่
โอ้ยเย็นดี ฮ้อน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 
ถือเขามันไกลมาเถอะ
จะสิบ่ได้สั่งข้าวไง
กินยัง
ตำ
เดี๋ยว
นี่สั่งแล้วพี่น้องสั่งตำปลา ตำปลาอย่างเสือข้าวผัดปลาเผา
เขาพัดยังเขาพัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง ก็อยากกินอีหยังบุเป็นอยากๆแต่บ่รู้สิกินอีหยัง นี่สั่งแล้วเรียบร้อย ข้าวบ่ ข้าวเหนียวบ่
เออข้าวเหนียวมา
ข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวเหนียวหนึ่ง ออเดอร์ค่ะพ่อออเดอร์
อันมันเป็นแบบร่มร่มแบบแสบๆเนาะ
มันฮ้อนมันเอา อ้ายบักม่วงคือดกแท้
โอ้ยจื่อได้บ่อยู่คำชะโนดน่ะเพราะอยากตาย
ฮ้อนแห้งใครอยู่มีอันนั้น
ห้อยใครจะมีรีสอร์ท
เดี๋ยวไปรอเบิ่งเมนูค่ะพี่น้อง พี่น้อง มากินข้าว กับคุณนาย อิ่มแล้วค่ะตอนนี้มหันก็ไลฟ์สดไปแล้ว บัดนี้ว่าสิไปลักบักม่วงบักม่วงตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งไง อยากกินส้ม
แนมเพิ่นแนมเพิ่นเราสิมาคิดเงินให้เปล่า
เดี๋ยวเราสิมาคิดเงิน
ให้เรามาคิดเงินก่อน เราคิด
บักม่วงไหมเบิ่งบักม่วงไหม ป้าน
เมื่อละ500เด้อมาแล้วเรามาแล้ว
มาแล้ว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 
ไม่เปิดน้ำเปล่าเนาะ
ค่ะบ่ได้เปิดน้ำเปล่า
ค่ะ
ห่อหยังบ่จ้ะ
ค่ะ
พอเนี่ย
ว่าอันนี้
รถเมล์สิเอาไปอันกินเงี้ยนพะนะมันอยากอายกินอยู่นี่
จ้า
อิหยัง
ห่อจักอย่างจ้ะ
ห่ออันเดียวนั่นนะคะ
จ้า
เอาไปให้
ธนาคารหยัง
กสิกร
มาเลยจ้ะ
396
อุ้ย460เองเตี่ย
เดี๋ยวนะคะ396
เจ้าภาพอันนี้เจ้าภาพมื้อนี้ค่ะ
207
207
9783
9783
จีลำพันธ์เจ้าภาพมื้อนี้ เดี๋ยวแต่ร่มสิอื่นดอก ไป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 
สุภาพรขานเกตเนาะ โอเคค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว มึงพี่น้องเบิ่งบักม่วง กินบักม่วง
อย่าปากเด้อ
มามามา
เอาคือบ่เอาปลาไป
มาถือมาถือสิไปเอา
ไปแม่ไปแม่แม่ไปแม่
สิไปเอาบักม่วง
เสียหยัง
ไปเบิ่งเล่าสิมาเบิ่ง
สิบ่เสียน้อยล่ะ
ป่าเบิ่งต้นทางเด้อ
เออไปไปไป
เลี้ยงบ่นี่เลี้ยงบ่
อ้ายบ่เกี่ยวเด้อ อ้ายถือกล่องให้ซื่อๆเด้อ
ค่ากับข้าว460
ค่าบักม่วง
ค่าบักม่วง500
อย่าปาก บอกว่าอย่าปาก
เจ้ค่ากับข้าวเท่าใดนะ
460
ค่ามะม่วงดิ
บักม่วง 500เมื่อละ500
หน่วยใหญ่มันก็อยู่สูง อยากได้หน่วยนั้น ไม่ได้อยู่แล้ว
อ้ายบ่เกี่ยวนำเด้อ
ปีนได้บ่
เอาเลย
โอ้ยหมดแดง
เบิ่งต้นทางให้อยู่
นั่นน่ะมันหน่วยห้าผมเป็นหน่วยแบบไงอะ มีแต่หน่วยมันมีแต่หน่วยหนู
ยัง
เออหมดแดง
อย่าเสียงดัง
เอาไปยังดอกพี่น้องกัน
เดี๋ยว เบิ่งห้างหุ่นกันหมดแดง พุ่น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  มันคืออยู่ในห้างหนองคักแท้หน่วยใหญ่ๆไหม มดแดงดิกัด
เสียงดังหลาย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมามา โอ้ยปวดเหี่ยวอยู่ซื่อดอก
ห่มดี
ปวดเหี่ยว
ห่มดีเนาะ
เออมันเหี่ยวมันห่อนเนี่ยมันห่อน ห่อนเนาะเอาหันเนาะห่อน
ห่มดีไหม
เออเนาะไอ้คนนี้อยู่โฮมโฮมโฮม ไป
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้มันห่อนนี่ซื่อดอกกาก็เลยมานั่งเล่น ฮะ โอ้ย
หน่วยไหนมาไง
นี่
มาเร็วก็จะไปแล้วเร็ว
หน่วยนี่มันจัง มันเอาบ่ได้มันอยู่ มันเอาบ่ได้หมดเออ วิ่งห้างหมดกะคักตัวนี้ โอ้ยดิฉัน
เร็ว
มันเอาบ่ถึง
อีกแล้ว
บักงามบักไง อีกจักหน่อยบ่
ค่ากับข้าว460ค่าบักม่วงหน่วยละ500
เอาถือไป
เนาะ ได้แล้วครับ
เออ
เดี๋ยวเสียงดัง
มันเด็ก พอแล้วพอละ 1,000
บ่ได้แล้ว
1,000
ซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อไว้
เดี๋ยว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 เพิ่นท่านได้ไป
ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ย เบิ่งเจกับไปลักว่าหน่อยนะ
รักความ
เปิดรถเปิดรถ
ไปนี่ ไปบนฝั่งนี้เร็ว
ไปเปิดรถแล้วลูก
โทรศัพท์ได้ยินโทรศัพท์แล้ว
ไปเปิดรถก่อน
ตามตาม
ไปเร็วไป ไป <laughs> คนละ500เด้อเฮาสามหน่วย 1,500เร็วๆเฝ้ายัง เก๋คือเฝ้าก็มูเถอะเก๋เฝ้าก็มู เก๋เฝ้าขึ้นรถเร็ว ไปดอกค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับบักม่วง อย่าฝากอย่าฝากขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับบักม่วง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ได้แล้วมาแล้วพี่น้องของม่วง
สะอ่อน
ไปวันนี้เข้ากัน กลับบ้าน
เอามาหนีบ่
เข้าวันนี้เพิ่นคือสิบ่ฮู้หรอกเนาะ
คนครับเด้อตัวตนก่อน
แมนคนครับเปิดก้อนหมู เจเป็นคน
ปัญหาหารผู้ละ500เด้อตัวประมาณกัน
สามหน่วย
สามหน่วยหน่วยละ 500แล้วท่านได้รู้เลยว่าเฮาไปเอา
1,500 เขาสิไปเอิ้นเฮาไปเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใดเป็นผู้รักลูกผู้ใหญ่บ้านรักเดี๋ยว
ใส่มา ไงบ้าง
ผู้ใดเป็นผู้รักลูกผู้ใหญ่บ้านรัก
บ่ผมเด้อลูกพยาบาลรัก
ลูกผู้ใหญ่บ้านน่ะละรักห่วง ลูกผู้ใหญ่บ้านกับพี่นางผู้ใหญ่บ้าน
ก็แม่ป้า
เอิ้นไปเว้ากัน
ใส่เบิ่งดูสามหน่วยนั่นน้ำมัน
ดีๆสามหน่วย
หน่วยใหญ่บ่ล่ะคุ้มบ่ล่ะ
ผมอยู่เบิ่ง
แม่งมานี่
ได้อยู่ได้กินสมนึงเนี่ย
เอา
เอาไปให้ป้าเขาเอาไปให้ป้าแล้ว
หาหารน้ำเสีย
แมนพ่อป้าเป็นคนกิน
สิไปนำบ่นี่
ไปไหน
ป้านัดอยู่อั่นประตูน้ำขอนแก่นนี่
ไปเหียง
เดี๋ยวก็กลับมา
ไปยัง
เราสิไปเบิ่งอีหยังเราบอกว่าให้ไปหาอยู่พุ่นพะนะ
บ่ไปดอก
ไปบ่
ฮ้อน
ฮ้อนอีหลีเดี๋ยวนี้ป้าก็ข้ามเฮ็ดไว้ซ้ำเอาไปทอด
เจ๊สิไปนั่นเลยมา
เออไปบ่
บ่
บ่ได้ไปหรอก
สิลงรถเข้าเพื่อนแม่นบ่
แมน
ลงเราหรอกฮอด
ให้เกไปโหลดไปคนเดียวเลยเดี๋ยวจังหน่อยสิเขามาใหม่ เด็กหน่อยมากก่อน
ในบ้านผู้ใหญ่ช่วยกันดอก
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปเฮียนพยาบาลเดี๋ยวให้ยังมากัน
อืมเดี๋ยวเราจะเอิ้นดอกว่าติ
ป้า แมนป้าออกหลายกว่าหมูเด้อ
จ้า
พอป้าเอาก้อนหมูหน่วยใหญ่กว่าหมูพร้อม
อืม สะอ่อน
สิหอนเฮียนแล้วพี่น้องขบวนการลักบักม่วง สีเรียบร้อยแล้วหอนเฮียนแล้วเฮาได้ไปกินแล้วได้ไป ย่ำบักม่วงสู้กิน
เอารถมาสิสิเดียวไง
ว่าแม่กุญแจรถก็เสียไปท่าเลย
เออดีเนาะ
โอ้ยมีกล่องวงจรปิดอยู่ดอก
กล้องคือเก่าน้องเสียไป
ทวากาดอกเฮียนเจลำพันหายก็มู
อืม คักเนาะ
ไม่มีไผกล้าลัก แม่เจลำพันไปลักผู้อื่น
อืม คักขึ้นเลย
ลักผู้อื่นได้แต่เจ้าของหามลัก
พอรถก็หลาย
รุนหลาย กำลังสิเลียวค่ะพี่น้อง กำลังสิเลียวไปบ้าน วันนี้เฮาสิไปย่ำบกม่วงแล้วเด้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวไป ย่ำบกม่วงกันอย่าปากเด้อผู้ใดนั่นเดี๋ยวเพิ่นสิฮู้ว่ารถไม่หลัก ไปละค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ